โปรดกดติดตามให้ผม แล้วก็ไปกดกระดิ่ง กดอันนี้ แล้วไปดูคลิปผมกันเลย
เฮ้ยน่าเบื่อจังเลยนะ เอ้ยนอนดีกว่า ง่วง เฮ้ยเบอร์โทรหนีเร็วเบอร์โทรหนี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  หนีแล้วอะไรเนอะทุกคนจะไปนอนนั่นตัวเชี่ยอะไรนั่นอะไรเนอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเบอร์โทรหนีดีกว่า อะไรเนอะอะไรเนอะไปไหนอะไรเนอะใช่อะไรเนอะ
ไรเนอ
ไรเนอะเราด้วยไรเนอะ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  ไรเนอะ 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 ไรเนอะไรเนอะไรเนอะสวัสดีไม่เคยเห็นท่านเหรอไรทำไมไปดีกว่าไรเนอะ ไรเนอะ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 เราด้วยไรเนอะ เฮ้ยบอกไปสักทีน่านำคัญจะปิ๊ง เฮ้ย อะไรเนี่ยฉันง่วงนอน